ป๊าป๊า
ไป
ถลายไม่ได้จริงๆ
เดี๋ยว
อ่ะป๊ามาพร้อมกับหนูเลยได้ไหม
ไปโห ดูแล้วท่าทางจะเป็นการเสี่ยงตายอีกแล้วครับ
หนูกลัวมันถลายเยอะเลยอ่ะ
เลยแน่ๆดูนะ โหเยี่ยม นี่เราไปไหน
ไม่ไหว
ช่วยเบรกพ่อหน่อยนะลูก
เอาละคะ
ช่วยเบรกพ่อหน่อย ช่วยเบรกพ่อหน่อยถ้าเกิดพ่อลื่น ลงโอเค ถ่ายพ่อมา พ่อ เหนียวจังเลยเหนียวจังเลย เยี่ยม
คุณพ่อตกน้ำ
เอาใหม่เดี๋ยวถือไว้ก่อน ขึ้นยังไงนะเนี่ย อะไรนะ
ดูค่ะดู
เอาตัวนั้นมา
ให้พ่อก่อนนะ
ข้างล่าง วิ่งไปเลยวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยลูก
ไม่ได้
ตกก็ตกเดี๋ยวก็กลับมาด้วยกัน
ป๊าป๊าทำไมไม่ขึ้นอ่ะ
มันขึ้นไม่ได้มันหยิบไม่มีที่เหยียบ วิ่งไปเลย
โอ๊ย
เด็กน้อยกำลัง
ไม่กล้า
ก็ไปเลยลูก ตอนนี้ป๋อมแปมในน้ำผม
อ้าจ๋า
เดี๋ยวนะอย่าเพิ่งหล่นนะจ๊ะ
โอ้
เป็นไง
เอาไหลลงไปเลยเหรอ
เดี๋ยวดูก่อนฝั่งมีทางไปทางนู้นปะล่ะ โอ้ตรงนี้ตื้นว่ะ ตรงนี้ตื้น ตรงนี้ตื้น
ไปตรงนี้ดีกว่า
ค่อยปีนเชือกลงมาหรือค่อยปีนเชือกลงมาแล้วฝั่งนู้นไปฝั่งนู้นไปทางไปทางนู้นเปล่า
ไม่มีแล้ว
เอาหมดแล้วเหรอ
ทางนู้นก็อะไรก็ไม่รู้ตกกระเต็มหมดเลย
นู่นเขามีทางให้ปีนเขาด้วยเว้ยนี่ดู มีทางให้ปีนเขานี่ดู เขาให้จับเชือกลงมา เขามีทางให้ปีนเขานี่ด้วยเว้ย
เอาปะล่ะ
อะไรปีนก็ปีนไป
ป๊าป๊า
ทำไมอ่ะ
หนูลงไม่ได้
ก็โดดลงมาดิ
หนูกลัวปลากระเบน
ไม่มีหรอก
เท้าป๊าถึงปะล่ะ
ไม่ถึงแต่ขอบถึงโดดมาเลยหนูไม่จมหรอกเสื้อมันลอย
หนูขอโดดถึงป๊าป๊านะ เกือบซวย อ้าว
อะไรลูก
เปล่า แค่อยากพูดว่าอยากเล่นนั้นอ่ะ
มันลอย ไปเล่นไป
อันเนี้ยขอปีนก่อนได้ปะ
ปีนลองปีนไป
อ่ะป๊าช่วยหนูหน่อย
หนูก็จับสิจับเอามือจับสองข้างอ่ะ
ป๊า
เดี๋ยวนะ
ข้าง
อีกข้างหนึ่งยื่นไปจับข้างหน้า อย่างนั้นแหละแล้วก็เหยียบสองข้าง ขาอีกข้างหนึ่งเหยียบตรงนี้ขาอีกข้างหนึ่งอยู่ตรงนี้
ไม่ถึง
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเหยียบตรงนี้เอาก้า
ป๊าป๊ายกหนูเลยได้ปะ
อุ้ยเหยียบตรงนี้เหยียบตรงนี้นะเหยียบจะดันเดี๋ยวนะแป๊บนะ
ก็เหยียบแล้วนี่ไง
แป๊บนึงนะลูก ได้ไหม ใจเย็นใจเย็น
อ๋อ เหยียบถึง
เดี๋ยวดันให้เดี๋ยวดันให้เหยียบ
เหยียบ
อีกขาหนึงเหยียบตรงนี้นะ
ไม่ถึงอ่ะ
เดี๋ยวเอาขาเหยียบไปก่อนเอาขาเหยียบ
ขอ
ดูละ เหยียบขึ้นไป เหยียบขึ้นไป แล้วอีกข้างหนึ่งเหยียบอีกข้างหนึ่งเหยียบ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 อย่างนั้นแหละ
แป๊บนึงนะ เล่นเดี๋ยวลงมานะ
เหยียบปีนไปสุดข้างบนสุดเลย นั่นแหละปีนไปสุดเลย
ไม่ถึง
ลองปีนขึ้นไปเหยียบขึ้นไปเหยียบขึ้นไปเหยียบก้าวขึ้นไปข้างหน้าสิ ข้างบนน่ะเหยียบขาขึ้นไปข้างบนอย่างนั้นแหละ
ไม่ได้
ได้
มันห้อยอ่ะ
ก็ห้อยอย่างนั้นน่ะอีกข้างขาอีกข้างหนึ่งก็ก้าวไปขาซ้าย ได้ลูกได้เหยีย
ไม่ได้
บขึ้นไปแล้วเอามือขึ้นก้าวขึ้นไปเหยียบข้างหน้าอย่างนั้นแหละ
ป๊าป๊า
และแล้ว อย่างนั้นแหละอย่างได้นิดนึงนิดนึงจะได้อยู่แล้ว
ไม่ได้
ใจเย็นๆค่อยๆขึ้น ขาขวาก้าวก่อนแล้วขาซ้ายก้าวตาม ขวาก้าวก่อน นั่นแหละอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
ไม่ได้ค่ะไม่งั้นก็เอื้อมมือไม่ได้ไม่งั้นก็ตกเลย
ลองดูลองดูลองดูลองใหม่ลองใหม่ขาขวาก้าวขึ้นไปก่อน ขาซ้ายก้าวตามเหยียบตรงนั้น ขาซ้ายเหยียบตรงนู้นสิลูก
ไม่ได้
ได้เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
มันได้แต่ว่ามันไม่มีกำลังหนูขอโดดเลยนะวะ
ขามันจะกางเหรอลูกลองอีกทีลองอีกที ถ้าพลาดค่อยร่วงลงมาไม่เป็นไรหรอก ขาขวาขาซ้ายขาซ้ายก้าวไปทางนู้นเก่งมาก มือ
โดดเลย
เก่งมากลูกเหยียบไปเหยียบเหยียบอย่างนั้นแหละเหยียบอย่างนั้นแหละแล้วก็มือเอื้อมอีก
มันไม่ได้หรอป้ามันใกล้เกินไปโดดเลยได้ปะ
ขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อนอยากเห็นตอนสูงสุดอะ เก่งมากเลย
ตกลงมาเลยนะ
ขึ้นไปขึ้นไปกลางขึ้นไปกลาง
ไม่ได้แล้ว
ถ้าหนูขึ้นไปถึงสูงสุดได้เก่ง
โดดเลยนะ
ก็ขึ้นไม่สุดสิจะถึงอยู่แล้ว
แม่
ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
ไม่ไหวแล้ว
ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
ก็บอกว่าไม่ไหวก็โดดลงมาเลยอ่ะ
อะไรของ อาจา รย์ก็จะลองดู
ก็หนูบอกว่าหนูไม่ไหว
เกือบถึงสูงสุด ไปย้อนว่ายน้ำกับว่ายน้ำไปขึ้นฝั่งดีกว่าแล้วไปเดินไปเรื่อยไปได้ไหม ไปว่ายน้ำขึ้นฝั่งได้ไหม
ก็ป๊าป๊าบอกอะถ้าเกิดไม่ไหวก็ลงเลย
จ้าพ่อไม่ได้ว่าอะไรนี่
ก็หนูมันเจ็บอะป๊าป๊าบอกให้หนูลองหนูบอกว่าไม่ถึง
จ้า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 ขอโทษ
ตรงนั้นอะมันปีนไม่ได้แล้ว
ขอโทษลูกขอโทษ โอ้อิ่ม
เหมือนเขาเอางูเห่ามาผูกอะ ข้ามยังไงอะ
มุดไป
โหโดนแน่เลยอะ หนูจะเล่นใหม่อีกครั้งเอาไหม คราวนี้จะลองแบบท้าทายดู
ไป วิ่งเลยไม่ต้อง
จะวิ่งดู
ขึ้นฝั่งขึ้นฝั่งไป
เอาวะป๊าป๊าจับมือหนูก่อน หนูไม่ไหว
เหยียบพื้น
เฮ้ยมันมีบันไดให้ป๊าป๊า
งั้นจะขึ้นยังไงไม่เป็นไร
ก็นี่ไงมีบันได ป๊า มีทางด้านล่างด้วย
เออทางด้านล่างเนี่ย
อันนี้กำลัง อันนี้กันเร็วๆเลยแข่งกัน เลย
ไปแข่งกันเลย
อะไรนะ
แม่หายไปไหนแล้ว